จะมาทำชาไข่มุกต่อกันนะคะ เพิ่งเคยซื้อมาทำ ลองดูว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ต้มหมดเลยดีกว่า แล้วเราไปซื้อแก้วมาจากร้านร้อยเยนค่ะ น่ารักมากเลย หน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ แล้วก็มีฝา น่ารักไหมคะ มีห้าใบ หนึ่งร้อยเยน นี่นะคะ ไข่มุกก็เริ่ม ละลายแล้ว เหมือนของบ้านเราเลย และจะเราจะมาทำรสเผือกหอม เดี๋ยวจะเอามาอวดกันนะคะ เสร็จแล้ว ชาไข่มุกหน้าตาเป็นแบบนี้ เราก็เก็บใส่ลงไป ดูใกล้ๆกันนะคะ นี่ค่ะหน้าตาไข่มุก นี่นะคะ เราจะต้องใส่น้ำแข็งก่อน เพราะว่าในรูปชาไข่มุกมันอยู่ข้างบนค่ะ <laughs> แล้วก็ใส่น้ำร้อน แป๊บนึงนะคะ น้ำร้อน สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ต่อผง สิบสองกรัมนะคะ สิบกรัม อ๋อพอดีเลย สองกรัมนะคะ แล้วก็เอามาคนค่ะ หอม หอมไหม หอมเนาะ หอม เดี๋ยวจะใส่นมนะคะ นมข้นหวาน ไม่เอา คิวไม่อยากกิน คิวไม่หิวลูก ใส่นมเยอะหน่อยนะคะ เพราะเราไม่ใส่น้ำเชื่อม คนให้นมละลาย สีสวยมากเลย สีสวยนะ ไม่เอา อยากกินไปซะทุกอย่างแหละ ได้แล้ว ต่อไปเราจะมาใส่ชาไข่มุก คาเตียเอาเยอะๆไหม ฮะ เอาเยอะๆเหรอ อืม ไม่เอา ว้าว หน้าตาน่ากินมากเลย อ้าว ถ่ายใกล้ๆหน่อย นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอานมสดมาโรยนิดนึง